สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงอีกเช่นเคยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับจะมาอัปเดตในสายอีสานแต่ในวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเฟสที่2กันนั่นเองซึ่งก็คือช่วงโคราชถึงหนองคายเนาะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็มีระยะทางประมาณ356กิโลเมตรเนาะแบ่งเป็นระดับดิน185กิโลเมตรแบบทางยกระดับ181กิโลเมตรแล้วก็สถานีเนี่ยนะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5สถานีเนาะก็คือสถานีบัวใหญ่บ้านไผ่ขอนแก่นอุดรธานีแล้วก็หนองคายนะฮะ โดยสำหรับในตอนนี้นะฮะความคืบหน้าล่าสุดอยู่ในระหว่างการศึกษาออกแบบรายละเอียดของโครงการอยู่เนาะก็คาดว่าจะเสร็จในช่วงประมาณเดือนมีนาคม 64 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งงบประมาณเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 2.5 แสนล้านบาทนะครับ เมื่อออกแบบเสร็จเนี่ยนะครับก็จะมีการนำเรื่องเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสที่ 2 ไปนำเสนอต่อครม.เพื่ออนุมัติโครงการนี้ ซึ่งสำหรับในช่วงที่จะนำเสนอครม.ก็คาดว่าจะเป็นในช่วงประมาณไตรมาสที่ 3 นี้ก็คือประมาณเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 64 นี่เองนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีพื้นที่ที่จะต้องเวนคืนมากครับ ก็คิดว่าจะเริ่มประมูลได้ในช่วงประมาณปลายปี 64 นี้ แล้วก็จะเริ่มสร้างได้ภายในปี 65 นะฮะ โดยที่เวลาที่จะใช้ในการสร้างก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ปีนะฮะ แล้วก็จะใช้เวลาในการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณอีกประมาณ 3 ปี โดยก็จะตั้งเป้าเปิดให้บริการไว้อยู่ที่ประมาณในช่วงปี 2572 นะฮะ ซึ่งสำหรับพื้นที่ที่จะเวนคืนเบื้องต้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 19 อำเภอใน 4 จังหวัดนะฮะ ก็คือจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคายนะครับ ซึ่งจากการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถือว่ามีผลกระทบอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลางนะฮะ ในด้านของความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะฮะ เฉพาะในส่วนของช่วงโคราชถึงหนองคายเนี่ยก็มีความเหมาะสมในอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ 11.25% ถ้าหากว่ารวม 2 เฟสก็จะมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ 12.10% นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวมาจากทางรฟท.เนาะอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการยังไม่อนุมัติจากสภาพัฒน์อะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูอีกนะครับอาจจะไม่ได้แบบตามข่าวนี้แล้วก็จะได้เริ่มก่อสร้างตามที่ว่าเลยนะครับก็ต้องมาคอยติดตามดูอีกในอนาคตนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมกันมาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของเฟสที่2นะครับโอเคนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมในคลิปนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม